When we pull up, know it's all on sight. We go up like wow, only killers, killers. Like wow, only villains, villains. Hop on me, baby, hop on me, baby, whoa. Up like world, can you feel it, feel it?
อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ยังจะไม่หายหน้าหายตาไปไหน เพราะว่าเป็นการติดตามการ comeback ของ BABYMONSTER ค่ะทุกคน ก็แบบอยากถ่าย React Stage ก็จองวันไว้เลยกับตัวเองปักวันไว้เลยว่าแบบอินกิลงเมื่อไหร่ก็คือถ่าย React เลย แต่สรุปอาทิตย์ที่แล้ว น้องเบมอนไม่ได้ขึ้นอินกิกาโย ก็เลยแบบ ไม่ได้ถ่าย ไปถ่ายคลิปอื่น ซึ่งก็เป็นคลิปแบบ live band แล้วก็คลิปแนวตั้ง แล้วก็คลิปโนหนึ่ง fancam ที่น้องได้ถ้วยอ่ะ ก็แบบถ่ายแล้ว เสร็จแล้วตัดแล้วอะไรแล้วลงแล้วด้วยซ้ำแต่โดนบล็อก ก็เลยแบบโอ้ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนั้น ไม่ได้แบบ on คลิปนั้นเลย แต่วันนี้ก็จะมา react stage M Countdown ซึ่ง M Countdown อาทิตย์ก่อนน้องก็ขึ้นไปแล้ว ขึ้นเป็นรายการแรกเลย ก็กะว่าจะไม่ได้มา react stage M Countdown เพราะปักอินกิไว้ใช่ไหม แต่ก็ต้องมา react เพราะว่าแบบเปิดเข้าไปใน YouTube แล้วมันเด้งขึ้นมาคลิปแรกเลยกับ PHARITA ผมชมพู ไม่ react ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ We go up M Countdown let's go ใช่ทุกคน แล้วเราก็จะมาพูดเรื่องไอ้นี่ด้วย เรื่องที่น่าตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆสำหรับแฟนคลับ BABYMONSTER แต่เอาไว้หลัง react แล้วกันทุกคน อย่าลืมเตือนนะทุกคนอย่าลืมเตือน ก็1 2 3 Stage M Countdown เนี่ยผมชมพูอ่ะ ว้ายลุคนี้คือที่สุด ว้าวโอ้น้องอายอน น้องอายอนโอ้โห Go up. ผมชมพูสะใจอ่ะ ลุคแบบ โซสวยอ่ะ สวย ลุควันนี้คือสวยกันทุกคนเลยอ่ะ ชอบ มาดามสมชื่อ เป็นที่เรื่องลือมาก Dangerous จริง ชอบน้องนายอนผมสีเนี้ย ซึ่งรู้แหละ ว่าแบบเป็นวิกแต่แบบชอบอ่ะ ไฮโนตสะใจว่ะ รอเลย จะไปดูเพลงนี้ให้ได้ในแฟนคอนครั้งนี้น่ะ รออุ้ยสวย สวย น้องยายแต๋ว น่ารัก เป็นแฟนแคมเดี่ยวของแต่ละคน เริ่มที่พี่ลูกะ 1 2 3 Signature ตึก YG เนาะ เหมือนบิ๊กแบง เย่ โคตรเท่ โคตรชอบท่าเนี้ยพี่ลูกะ โคตรเท่ แล้ว บั้มนี้เหมือนน้องฟิตขึ้นกันทุกคนเลย กล้ามหน้าท้องชัดกันทุกคนเลย What you gonna, what you gonna, what you gonna do? Inner คือแบบ YG สุดๆ ใส่เลือด YG สุดๆ โอ้ โห ห่างมา ห่างมาปลิวอะเมื่อกี้ แบบโยกหัวจนห่างมาแบบ พี่ลูกะ จิกกล้องแตกแบบมอง กล้องตลอด ไม่หลุดเลย ก็ ต้องได้บัตรไปให้ได้อ่ะ ชอบสายตา งานสายตาคือดีมาก ดี ต่อไป PHARITA 1 2 3 let's go Inner คือแบบ อกผายไหล่ผึ่งแบบ เอวแบบ โอ้โห inner แรงมาก จริต ชอบมาก ตอนนั้นที่แบบน้องแพรผมบลอนด์ ผมทอง ก็แบบฮือฮากันมากแบบพอเปลี่ยนลุคไปมากแล้วพอมาผมชมพูอ่ะแบบ แล้วคือเข้ากับน้องมาก แล้วน้องแบบผิวขาวอ่ะแบบ สีผมไหนก็แบบ เข้ากับน้องสุดๆ ขอผมสีนี้ ถึงเดือน12เลยได้ไหมเดือนธันวา ที่มาแฟนคอนน่ะ แม่อยากเห็นนะลูก แม่อยากเห็นกับตาเนื้อ โอ้ ว้าว มาต่อกันที่อาสะ หนึ่งสองสามไป แบบลุคสาวแว่นอะสาวแว่นแซ่บๆเลยอะ แบบตัวแม่ มีขั้นกว่าของคำว่าตัวแม่ไหมแบบ ขั้นกว่าไปแล้วอะตัวแม่เติมเอสอะ แบบดูดิ โอ้โห แล้วท่าเดินคือสับมาก แบบเอวแบบ คือกว่าจะดูครบ7คนก็คือ เต้นได้แล้ว ถือว่าซ้อมไปแฟนคอนที่จะถึงแล้วกันนะคะทุกคน โอ้ ยิ้มเมื่อกี้น่ารักมาก การขยับตัวก็คือแบบ มีเสน่ห์มาก จริต จริตตัวแม่ น้องทุกคนคือเอวแบบ อย่างเงี้ย เอวเล็กเอวคอดกันมาก โอ้โห โอ้โห แรงมาก แรงมาก มาต่อกันที่ อาฮยอน หนึ่ง สอง สาม Let's go. ตอนยิ้มแล้วน่ารักเลยอ่ะ เหมือนตุ๊กตาเลยหนูลูก แบบน้องตาโตอ่ะ แล้วแบบ มีแก้มนิดๆ แล้วตัวเล็กๆก็แบบน่ารักน่ารักเหมือนตุ๊กตา โอ้โห ลายเต้น ลายเต้นอายอนคือแบบสุด โอ้โห โอ้โห อ๋อ แฟนคอนที่ไทยใส่วิกนี้มาได้ไหมลูก แม่อยากเห็น แม่อยากเห็นมาก ท่านี้คือแบบต้องยกให้ เมื่อกี้น้องยิ้ม ลายเต้นคือต่างกันทุกคนเลยอะ แต่มันแบบเข้ากันมาก ในคอนต้องแบบสะใจแน่ๆ แบบ high note ไอยอนอะแบบ ต้องได้บัตรไปให้ได้อะ จริงๆนะทุกคน หนึ่งที่ใน Impact ต้องเป็นของนี่ น่ารักยายแป๋ว มาต่อกันที่โลล่า 1 2 3มาแล้วมาแล้ว ตัวท็อป visual Gen 5แล้วสวยจริง สูงมากด้วย เหมือนมาเบลมาก แต่น้องเป็นอีกคนนะที่แบบเต้นแรงอะ แล้วน้องยิ้มแล้วสวยมาก โอ้ น้องสะบัดหัวจนแบบ ปวดคอแทนอะ แบบน้องสุดมาก แล้วเหมือนผมเต้นไปด้วยแบบ โอ้ ผมปู่ผมย่า ผมผิวมาก ผมน้องพิวมาก อู้สวย มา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  ต้องให้ท่านี้ ชอบน้องตอนเต้นแล้วผมแบบมาแบบ พัดพัดตรงหน้าแบบ สวยมาก แบบ ผมพลิ้วๆ ชอบน้องตอนเสยผม สวยมาก สมแล้ว ตัวท็อปวิชวล มาถึง คนสุดท้าย ชิกิต้า 1 2 3เจ้าแม่แฟนแคม ไม่ว่าคุณจะเมนใคร คุณก็ต้องดู แฟนแคมของชิกิต้าด้วย แต่แฟนคลับ ก็คือ ดูทุกคน แบบนอกด้อมก็ต้องมาดูแฟนแคมชิกิต้า ดูดิ เล่นหน้าเล่นตาแบบ ชอบชอบชอบ ชอบกันเล่นหูเล่นตาเล่นหน้าเล่นอะไรของแคนนี่มาก หลานยาย โห ท่าเมื่อกี้คือแบบ blocking คือแบบไกลมาก เมื่อกี้ต้องแอบวิ่งสักนิดหน่อย ชอบพี่เคเล่แบบเล่นหูเล่นตาเก่งแบบ เล่นหน้าเล่นตา โอ้โห คนสวยคนสวยหลานยาย ก็จบไปแล้วสำหรับ stage MCOUNTDOWN แล้วก็ fancam ของ แต่ละคน ก็คือพูดไปในคลิปหมดแล้ว แบบพูดเยอะมาก เสียงอาจจะ ซ้อน ตอน เสียงอาจจะซ้อนกับ เพลงอะไรแบบนี้ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะคะทุกคน แล้วก็ เรื่องที่เกริ่นเอาไว้ ตอนต้นคลิป เป็นเรื่องที่ตื่นเต้น มาก เป็นเรื่องที่แบบสำคัญมาก ก็คือแบบ งานด่วนงานเร่งงานรีบเวอร์ ประกาศ วันเวลาสถานที่ตอนเช้า ตอนบ่ายมาประกาศผังราคาเลย ซึ่งก็คือแบบ เร็วมาก มันคืองานเร่งงานด่วนจริงๆ นั่นก็คือแฟนคอนของ BABYMONSTER นั่นเองค่ะทุกคน ก็คือแบบ ประกาศคอน ประกาศ วันคอน ตอนแบบ9โมง แล้วมาประกาศผังตอนบ่าย 2ก็คือแบบแล้วกดบัตรวันที่ 1 พฤศจิกาก็คือแบบบอกปุ๊บกดปั๊บเลยคุณพี่หนูจะเอาเงินมาจากไหนอะแต่หนูก็ต้องไปให้ได้นะคะบัตรหนึ่งใบก็ต้องเป็นของหนูด้วยนะคะหนูต้องกดให้ได้ ไม่รู้แหละนี่ต้องได้ไปอะ อดข้าวอดน้ำก็จะยอม ยอมไม่ได้ยอมอดข้าวอดน้ำเพื่อจะไปดูหนูเบมอนนะคะทุกคนก็คือแบบ งานรีบจริงๆอะ มาเดือนธันวาทุกคน27 27 28หรือ26 27 27 28เสาร์อาทิตย์ ก็คือแบบสิ้นปีไปพร้อมกับ เบมอน แบบมาวีคสิ้นปีจริงๆ โอ้โห นั่นแหละค่ะทุกคน ถ้าใครไปเจอกันได้ถ้านี่กดบัตรทันนั่นแหละค่ะแต่จะพยายามกดให้ทันแบบ จะพยายามแบบไม่กลัวกดไม่ทันอ่ะแล้วไม่ดีอ่ะ ไม่รู้แหละต้องกดให้ทันนะคะทุกคนถ้าใครไปก็เจอแหละเจอกันได้นะคะทุกคน ก็ฝากคัมแบ็คครั้งนี้ของ BABYMONSTER ด้วยนะคะทุกคน ฟังได้ทุกแพลตฟอร์ม เลยก็ดูได้ ทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยโอ๊ยพูดไม่ถูกแล้วว่านี่จะไปดูผังแหละก็นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า안녕.